เอามาดูงานเช้าวันที่สี่ ก็เตรียมจะเอาหัวขึ้นแล้วนะเจ้าสิบสองล้อนะ ที่เอ่อโคราชนะอำเภอเมือง บ้านอะไรนะตา บ้านบึงสาร ผมจะลืมบ้านนี้อยู่เรื่อยเลย อ่าตำบลมะเริงตำบลมะเริงนะ ก็เครื่องเกียร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่ก็ไล่เปลี่ยนลูกยางนี่จุดสำคัญเลยจุดหนึ่ง นี่ทีมช่างก็กำลังไล่เปลี่ยนอยู่ ลูกยางกระแทกแหลมๆนี่นะถ้ามันไม่มีมันจะมากินแป๊บทองแดงนี่เออแป๊บแอร์นี่มันจะมันจะลงมามานั่งต่ำเลย ก็ไปซื้อหัวมาก็ดูมาด้วย ไปซื้อหัวมาก็ก้มดูหน่อยแล้วก็คุยทางร้านเลยเขาจะขายลูกเท่าไหร่ก็ต้องซื้อมานะ ต้องซื้อมาเตรียมไว้เลย ซื้อมาเตรียมไว้เลยนะของใหม่ก็มีขายนะลองเอ่อ เห็นเนี่ยเห็นเขาโพสต์ขายก็อยู่นะใน Facebook อะมีอยู่นะ เพราะผมเคยไปเปลี่ยนที่อ่างทองไหมใช่ไหม อ่าเนี่ยแต่เขาไปซื้อของใหม่ตามร้านอะไรก็มีนะแต่ผมไม่รู้ว่าร้านไหน นะ มีนะก็ลูกละห้าร้อยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าร้านอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นไปเบียดเบียนกันอีกผมไม่ไม่ทราบ อันนี้เลยเช้าบรรยากาศวันที่สี่ รถเดิมเป็นฮีโน่ แซด เอ็ม แต่เขาใส่หัวโปรเฟียหลอกมานะก็โดนโดนโดนเจ้าของโดนหลอกขายมาก็นึกว่าเป็นโปรเฟียแท้เจ้าของก็เล่นรถไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็ผมก็จับทางให้นะพอพ่อหัวก็ซีมาโอ้โหสาดเสียเทเสียมาเลย อันนี้เดี๋ยวเหลือเอาหัวขึ้น แล้วก็วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมจะไม่ได้เข้ามาทำงานนะผมจะหยุด วันพรุ่งนี้นะจะหยุดหนึ่งวันนะ เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่มีใครอยู่ไปงานอะไรลุงตาไปเข้ากรุงเทพหมด อ่าแล้วพอดีช่วงรอของรอรอเอ่อ อุปกรณ์เขาต่อลมสายลมด้วยนะ ก็พรุ่งนี้เท่ากับวันอาทิตย์หยุดหนึ่งวันแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็มาเก็บงานอีกหน่อยเดี๋ยววันนี้ก็วัดเพากลางตัดต่อไว้รอได้ งานก็ได้ตามสเปคแน่นอน ถังลมก็ตามสเปค อ่า ก็เกียร์ก็ขึ้นเรียบร้อยนะงานผมได้ได้ได้ตามสเปคเหมือนรถประกอบนอกเลยบอกเลย เพราะว่าผมทำกับรถประกอบนอกมาผมจะรู้ว่าอะไรใส่ตรงไหนอะไรไม่ควรใส่ ก็เดี๋ยวมาดูยกหัวครอบแล้วจะเป็นไง แต่คันนี้ออกมาแล้วข้างหน้ามันก็จะล้นๆแบบนี้นะฮะผมก็แจ้งแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะต้องทำสีหัว ข้างบนหลังคามันก็มีผุชายๆแกก็เลยรื้อกระจกอะไรมาปะผุเลย ผมก็จะใส่ได้แค่กันชนไฟหน้า แค่นั้นนะฮะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะหยุดไม่ได้เข้ามาทำงานนะผมก็จะหยุดนะ เดี๋ยวมาดูตอนยกหัวขึ้นกันดีกว่า อ้าวหัววางเรียบร้อยนะ วางเสร็จแล้วไล่แมคโครไปเลย นู่นไปนู่นแล้ว ก็ ตอนนี้นะเหลือแต่แค่เพากลางกับระบบลมแค่นั้นนะ อย่างอื่นไม่น่ามีอะไร แล้วก็ด้านหน้านี่ก็คือจะต้องเป็นโล้นๆนี้นะกระจกก็คือเดี๋ยวเขาใส่กันเองช่างสีใส่ เพราะเดี๋ยวจะทำสีทั้งหัวเลย นี่ รอยขัดสีไว้ฝาโปร่งหน้ารื้อไว้ก็เดี๋ยวช่างสีมาใส่เองนะ ผมก็จะใส่ได้แค่กันชน นะครับ ก็ ดูได้เลยนี่นะ ก็วันนี้วันที่สี่ พรุ่งนี้อ่าไม่ได้เข้ามานะผมไม่ได้เข้ามากัน พรุ่งนี้วันอาทิตย์ แล้วเจ้าของบ้านก็ไม่มีใครอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะน่าจะเป็นวันจันทร์นะน่าจะจบอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็เอาเพลากลางไปตัด นะฮะ ก็เดี๋ยวรอชมวันจันทร์ทีแล้วกันวันที่ห้าจะเสร็จไหมจะเด้งหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม